ไร ไทย ไร ดวงใจ ถวาย ไทย องค์ ทศ มิน
หนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการไทยนิยมวันนี้ผมวิบูลย์ลีรัตนจรครับสวัสดีครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิ๊บครับ
สวัสดีครับคุณอาร์มครับ
วันนี้จะขอต้อนรับคุณผู้ชมที่ อู่ทหารเรือธนบุรีที่กรมอู่ทหารเรือครับเพราะวันนี้เป็นวันพิเศษ
ครับนั่นคือวาระมหามงคลของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับเพราะวันนี้ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับครบหกรอบครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับ
และวันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะว่าจะมีโอกาสได้เห็น อีกหนึ่งการฝึกซ้อมในพระราชพิธีสำคัญอีกหนึ่งพระราชพิธีครับคุณจิ๊บครับ
ใช่ครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้วผมจำได้ว่าประชาชนคนไทยและคนทั่วโลกมีโอกาสได้ชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
อืม ซึ่งเป็นโบราณราชพิธีซึ่งถูกสืบทอดมาตามขัตติยราชประเพณีในประวัติศาสตร์ของไทยนะครับมาตั้งแต่ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เป็นระยะเวลาหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับ
และปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษนะครับที่ทางกองทัพเรือเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าชมการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด
อืม
และวันนี้ผมอยากจะขอแนะนำท่านพลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญศิลป์ซึ่งท่านจะกรุณามาให้ความรู้กับพวกเราสำหรับเรื่องของขบวนเรือราชพิธีที่สำคัญในปีนี้ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า
รายการไทยนิยมของเราได้รับเกียรติจากพลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญศิลป์ครับที่กรุณาจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ ขออนุญาตเรียกพี่ไพฑูรย์นะครับครับผมถือว่าเป็นครั้งที่หก
ครับพี่บูลครับ ครั้งที่หก
ครับ
ของการจัดขบวนเรือพระพิธีถวาย
ครับ
ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งรัชกาลรัชกาลที่เก้า
ครับ
ครับ
แล้วก็ อันนี้ก็รัชกาลรัชกาลที่สิบครับ
วันนี้ที่เรามาที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือวันนี้ก็เปิดให้ประชาชนได้มีโอกาสได้เข้ามาชมการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิดด้วย
ในปีนี้น่าจะเป็นครั้งแรกครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ
ท่านมาตรวจติดตามความคืบหน้าของการดำเนินงานในส่วนราชการที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานต่างๆเนี่ยท่านเชื่อใจในเรื่องการทำงาน
ครับ
แต่ว่าพอท่านได้มาเห็นเรือพระราชพิธีที่สวยงามครับแล้วก็ได้มาเห็นความตรากตรำของกำลังพลของกองทัพเรือ
ครับ
ท่านบอกสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ที่เป็นหัวใจ
ครับ
ครับ
นะครับที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างท่านก็เลยบอกว่าให้เชิญชวนแล้วกัน
ครับ
นะให้เชิญชวน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
อ๋อครับ ครับ
ต่างประเทศท่านมองว่าเยาวชนเนี่ย
เหมือนเดิมนะครับ
คือคำตอบสุดท้าย
ครับ
ในการที่จะรับมอบมรดกทางวัฒนธรรมนี้
ครับ
นะครับไปรักษาแล้วก็สืบต่อสืบต่อสืบต่อรุ่นต่อรุ่นไปแล้วก็ต้อนรับทุกคนที่จะเข้าชมสองอาทิตย์เนี่ยมีผู้ที่ลงทะเบียนเข้าชมเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนพี่พี่วิบูลย์ครับ สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนเนี่ย
ครับ
ทุกคนถือเป็นสื่อตัวน้อยๆเลยนะ
ครับ
เพราะทุกคนเนี่ยสิ่งที่เขาพกมาในยุคนี้นะครับ
ใช่ ครับ
ก็คือโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งสามารถจะถ่ายภาพ
อืม
ในทุกๆกิริยาบถที่เราไม่ห้าม
ครับ
เขาสามารถที่จะถ่ายได้ทุกเรื่องเลย
ครับ
แล้วก็ไปนำเสนอการที่เขาได้นำเสนอไปเนี่ยมันเรียกความสนใจจากคนที่ไม่เคยรู้เขามาอีก
ครับ
สิ่งที่เราได้เห็นนี่ถือว่าเป็นโบราณมีมาตั้งแต่
ขนบธรรมเนียมโบราณราชประเพณี
สมัยโบราณ
ครับ
โบราณ
นะ
ครับ
ตั้งแต่ในอดีตทราบว่าประเทศไทยของเราในสมัยกรุงศรีอยุธยาเคยมีขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค
คงจะต้องย้อนไปจนถึงในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เลยนะครับ
ครับ
อืม
นะแล้วก็สมัยมาถึงกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ครับ
นะครับมากรุงสุโขทัย
ครับ
ซึ่งได้มีการบันทึกถึงเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็น ราชประเพณีการจองเปลียงการลอยกระทงที่มีการนำเรือเข้ามามาร่วม
ครับ
ครับ
นะครับในพิธีต่างๆมากมาย
กลับไปถึงสุโขทัยเลยใช่ไหมครับพี่
ครับถึงยุคนั้นเลย
แสดงว่ามาถึงโอ้โหตั้งแต่ก่อนสุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีจนมาถึงรัตนโกสินทร์
ครับ อยุธยา ใช่ครับ
ครับ
โอ้ครับครับ
ครับ
มาถึงในสมัยของ
กรุงกรุงรัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
ก็ได้มีการฟื้นฟูเรือ
ครับ
อืม
ขึ้นมาบ้างนะเรือที่เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับ
อืม
เรือที่ใช้งานอยู่กันนี้นี่ก็จะมาปรากฏอยู่ก็คือเรืออเนกชาติภุชงค์เรือพระนั่งอนันตนาคราชในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้า
ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ทรงมีดำริที่จะสร้างเรือต่อมาคือเรือสุวรรณหงส์
ครับ นับจนถึงปัจจุบันนี้มีเรือพระที่นั่งทั้งสิ้นจำนวนกี่ลำครับที่กองทัพเรือดูแลอยู่ณขณะนี้
ห้าสิบสองลำมาถึงในคราวที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงครองศิราชสมบัติครบห้าสิบปี
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กองทัพเรือก็ได้มีโครงการต่อเรือถวาย
เราฝึกในเรือหมึกเนี่ย
นะครับ เป็นเรือประจำราชการ
นะพายสองใบเนี่ยนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเรือพระที่นั่ง
เรือมุ่งเลย
นารายณ์ทรงสุบรรณ
นารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่เก้า
ครับ
เชือกพายตึงเป๊ะเลยนะครับหนึ่ง
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่เอง
ปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ
เดียวนะรัดลงด้านข้างไม่เอานะครับ เมื่อเรามองจากข้างตัวเรือเนี่ยนะครับ
หกรอบนะครับ จึงมีพระราชพิธีที่สำคัญนี้อีกครั้งหนึ่ง
จากมุมกล้องนะครับถ้าใครรัดมือลงด้านข้าง
ใช่ครับ
นะครับ
นะครับช่องไฟของคุณจะหายไป
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ยังมีความพิเศษอีกมากมายอย่างวันนี้ที่เราพูดคุยกัน
นะ ยิ่งเราเป็นเรือพระนั่งนะครับเป็นพายทอง
เราบันทึกเทปกันอยู่ในวันนี้เป็นครั้งแรก
นะครับพายทองเมื่อสะท้อนกับแสงไฟหรือว่าแสงแดดเนี่ยนะครับมันจะเห็นเด่นชัด
ที่ ฝีพาย มีโอกาสได้ขึ้นเรือพระที่นั่งจริงๆใช่ไหมครับ
นะถ้าเรารัดพายลงปุ๊บช่องไฟเราหาย
คือ
อืม
หลังจากที่มีพิธีบวงสรวงเส้นไหว้แม่ย่านางเรือ
ครับ
นะครับหลังจากได้รับโปรดเกล้าพระราชทานให้อัญเชิญเรือลงซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยท่านได้ประกอบพิธีเมื่อวันที่สอง นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมาครับแล้วก็อัญเชิญเรือลงเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม
อ๋อ ครับครับ ครับครับ
นี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่เรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำเนี่ย
หมดจุด อ้าวปรับแต่งแนวพายช่องไฟครับดู
อืม
ได้ถูกอัญเชิญมาไว้ที่
ตัวเองดูพายตัวเองนะให้หันไปดู
อูหนึ่ง
ครับ
นะครับใครที่พายผิด
นะครับของอทบหรือว่าอู่ทหารเรือธนบุรีในวันนี้
ปรับเลยตอนนี้นะครับ
คือเรียกว่าถ้าย้อนกลับไปถึงกระบวนการการเตรียมการตั้งแต่วันแรกเลยวันที่หนึ่งเลยเนี่ย
นะครับยิ่งจับพายแคบเท่าไหร่ ยิ่งพายเรือยิ่งเหนื่อย นะต้องจับให้ได้วงพายตัวเอง
ครับ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยนะ
นะครับโดย ความต้องจำ
ครับ
ครับใช้ใช้ระยะเวลาประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่ไพฑูรย์
รอบนะครับจับพายจับ กำให้รอบพายอย่าจีบพาย
เอ่อ สี่สิบบวกยี่สิบห้า
เอาครับฟังพาย
หกสิบห้าวัน
ครับ
หกสิบห้า
เกินสองเดือน
เรื่อย
วันของการฝึกนะครับกำลังพลเนี่ย
อืม
อมนิ่ง
ที่เป็นกำลังพลประจำเรือลำนี้เนี่ยที่เขาจะต้องทำการฝึกเขาจะผ่านการฝึก
ขึ้นไปนิ่งครับพายอย่าบิดปรับแนวพายด้วย
บนเขียง
ครับ
บนเขียงมาก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะฝึกในเรือในน้ำซึ่งใช้เรืออื่น
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
กำลังพลทุกนายที่มาวันนี้ครับพี่บุญ
สิ่งสำคัญในการจับพายก็
ครับ
เลยเป็นการลงเรือวันแรก
คือวงพายของเรา นะครับวงพายในการ
วันนี้เขา
อ๋อ
จับพาย
ได้สัมผัสกับเรือวันแรก
จะต้องได้วงพายของตัวเอง
ครับ
ที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจากเสร็จงานพระราชพิธีแล้วเรือเนี่ยทุกครั้งนะครับ จะถูกนำไปเก็บในพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นที่เดียวในโลกที่เป็นแบบนี้
ครับ
อืม
ครับ
สิ่งอันอันสำคัญ
ครับ
ในอดีตเพื่อที่จะจัดรักษาโชว์ให้กับคนทั่วไปได้ชมนะครับ
ครับ
แต่เรือพระที่นั่งเนี่ย แปลกกว่าที่อื่น
ครับ
คือเรือพระที่นั่งเมื่อถูกจัดเก็บที่พิพิธภัณฑ์เรือ นะครับในวาระอันสำคัญงานการพระราชพิธีสามารถที่กราบพระบรมราชานุญาต
ครับ
อัญเชิญเรือ
ครับ
มาจัดขบวน
อืม
ในราชพิธีเรียกว่าโบราณราชพิธีครั้งนี้ได้
ครับ ครับ อืม
หนึ่งเดียวในโลกจริงครับ
ขออนุญาตคุณผู้ชมพักโฆษณากันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เรากลับมาในเทปพิเศษของรายการไทยนิยมวันนี้สักครู่หลังโฆษณาครับ
สืบสาน สมัย ขอ จง ทรง พระ เกษม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือนะครับ วันนี้เราขออนุญาตมารับความรู้จากท่านพลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญสินครับ ขออนุญาตพูดคุยกับท่านต่อเนื่องไป การคัดเลือกฝีพายทางกองทัพเรือมีวิธีการคัดเลือกแบบไหนอย่างไรครับ
สามารถนั่งได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ด้วยกำลังพลที่อยู่ในเรือพระราชพิธีเนี่ยต้องใช้กำลัง
ครับ
ทั้งสี่ลำต้องพร้อมกันนะครับสี่ลำให้พร้อม
มากถึงสองพันสองร้อยนาย
สำหรับเรือพระที่นั่งห้าสิบสองลำ
กัน เออข้างหลังไม่ต้องเล่นครับ
ห้าสิบสอง
ครับ
ทาง
ลำเป็น
ครับ
อเนกไม่ต้องเล่นนะครับ
อัตราประจำนะครับ
ครับ
จังหวะให้เหมือนกัน
อัตราประจำสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ประจำเรือ้
โน ม
ครับ
สองพันสองร้อยนาย
นิ่งพุ่ง
ครับ
อ่าพุ่งตัวเยอะๆนะครับพุ่ง
โอ้โฮอา
ยังไม่นับ
ตัวเยอะๆหลังอย่าแข็ง
ข้าราชบริพารอื่นๆนะอัตรากำลังพลประจำเรือเนี่ย
วันหนองดูแนวช่องไฟหน่อยครับช่องไฟจากขวา
มีความจำเป็นจะต้องฝึก พี่วิบูลย์เชื่อไหมครับว่า
ทางกลางครับทางกลางไป
กำลังพล สองพันสองร้อย นายเนี่ย เคยผ่านงานเมื่อการจัดขบวนเรือครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณร้อยกว่านายเท่านั้นเอง
โอ
อืม
้
อืม ที่เคยผ่าน
โอ้ ครับ
พระราชพิธีเมื่อครั้งที่แล้ว
ฝาก ครูฝึกนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้วเหลือเพียง
ในเรือท้ายนะครับของแต่ละลำ
ใช่ครับ
ร้อยกว่า
ก็
ต้องบอ
นาย
ช่วยกันสำรวจตรวจสอบดูด้วย
กว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือเป็นกำลังพลใหม่
ใหม่เลย
ครับและที่สำคัญคือความสมัครสามัคคี
ถ้ามี
ใช่ครับ
ของทุกๆคนที่ต้องมีความพร้อมเพรียงกัน
เดี๋ยวต่อไปนะครับก็ จะเป็นการ
ครับ
อืม
ฝึก
อันนี้ยิ่งยาก
พายนกพิน
อืม
ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ตรากตรำมากนะครับ
ประกอบกับการรับการร้อง
ครับ
ครับ
เสียงเฮนะครับก็
เอ่อกำลังพลเรือทั่วไป
เน้นย้ำฝีพายทั้งสี่ลำนะครับเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำ
ถ้าเป็นผู้ที่ฝึกตอนเช้า
ครับ
นะครับ
นะครับ
ช่วยกันรับช่วยกันร้องนะครับให้เสียงดัง
พอฝึกเสร็จเนี่ยเขาจะกลับไปหน่วยไปทำงาน
ครับ
ฟังชัด
ผู้ที่มาฝึกในภาคบ่ายคือครึ่งหลังนะเราแบ่งขบวนเรือเนี่ยเอาเป็นสองสองภาค
นะครับ ฉะนั้น ในการพายเราก็อย่าลืมนะว่า
ครับ
ภาคแรกในยี่สิบแปดลำ
จังหวะไหนนะ
ครับ
นะครับภาคหลังในยี่สิบสี่ลำรวมเป็นห้าสิบสองลำ
ควรที่จะออกพายนะครับจังหวะไหนควรจะหยุด
อาครับ
ครับ
นะครับ ทุกคนต้องนึกให้ดีนะครับจังหวะไหนหยุดจังหวะ
ภาคแรกในยี่สิบแปดลำฝึกตอนเช้า
ครับ
ไหนออกพาย
ภาคที่อยู่ข้างหลังเนี่ยต้องทำงานก่อน
นะโน้มตัว จังหวะนี้พุ่งตัว
อื
นะครับ
ทำงานที่หน่วยก่อน
ม
อย่าเหม่อ
เรียกว่า
ขาดไม่ได้กองทัพ
ลอยนะครับ
แบ่งผลัด
เรือขาด
หากเกิดหากเกิด
ครับ ๆ
พอเขาทำงานเสร็จตอนบ่ายเขาก็มาฝึก
การเหม่อลอยปุ๊บเนี่ย นะครับ
คนที่ฝึกตอนเช้ากลับไปทำงาน
ความผิดพลาดเกิดทันทีนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ในจำนวนยี่สิบแปดลำเนี่ย
ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกันนะครับ
บวกด้วยสี่ลำ
ครับ
เอาฟังทั้งหมด
คือเรือพระที่นั่ง
จับพาย
อืม
อืมอืม
เมื่อเขาฝึกภาคเช้าเสร็จ
ครับ
แทนที่เขาจะได้กลับไปทำงานหรือไปพัก เขาต้องมาลงเรือฝึกที่นี่ครับตำแหน่งของเรือประกอบด้วยหนึ่งเรือเชิญพระไตร
ตำแหน่งของเรือ อืม
ก็คือเรือพระนั่งอนันตนาคราช
ครับ
ครับ
เรือเรือทรงก็คือเรือพระนั่งสุพรรณหงส์
ครับ
แล้วเรือพระที่นั่งรองมีสองลำ
ครับ
มานั้นเราก็นำมาหนึ่งลำว่าเป็นเรือพระที่นั่งรองก็คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณ
เออ
รัชกาลที่เก้า
ครับ
อัญเชิญออกจากอู่นี้ครับ ไปผูกทุ่นคำว่าผูกทุ่นก็คือ ไปไปผูกผูกไว้กลางแม่น้ำเป็นลอยลำครับ
เหมือนให้เป็นลอย เป็นลอยลำอะเป็นลอยลำอยู่นิ่ง ๆ
สามลำ
อา
ครับ
อา
นะครับแล้วก็การแต่งกายเครื่องประดับตกแต่งเรือเหมือนการพระราชพิธีทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็มีการขับเห่
ครับ
เป็นการขับเห่เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน
ครับ แล้วถือว่าต้องมีการ
อืม
เอ่อ ประพันธ์บทเห่สำหรับกฐินแรกด้วยไหมครับ?
อีกช่วงหนึ่งสำหรับช่วงปลาย
ครับ
นะครับหลังจากที่เสร็จการพิธีในวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วกองทัพเรือก็จะไปดำเนินการฝึกจัดขบวนเรือ
เออ
ซึ่งขณะนั้นก็จะมีบทเห่เรืออีกสี่บทด้วยกัน ครับซึ่งครูทองย้อยก็ได้ประพันธ์เรียบร้อยแล้วด้วยในช่วงของบทสรรเสริญพระบารมีเนี่ยผมได้อ่านนะครับได้อ่านถึงบทที่ท่านดังท่านได้พรรณนาถึงสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยทรงมีคุณูปการกับพระสงฆ์นิกรชาวไทย
อ๋อ ครับ
บางเรื่องเนี่ย พวกเราไม่รู้พวกเราไม่เคยเห็นเลยว่าพระองค์เนี่ยทรงทรงห่วงใยประชานาราษฎร์มากเพียงใดนะครับท่านก็จะพรรณนาว่า
ครับ
เรือที่สวยงามเนี่ยเรามีการรักษาสืบทอดมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร
ครับ
นะครับบทชมบุญกฐินก็เป็นการสืบสานคือนอกจากท่านจะบำรุงในเรื่องของรักษาโบราณประเพณีแล้ว
ครับ
การครั้งนี้เนี่ยท่านยังบำรุงพระศาสนาด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการกฐินเนี่ย
อืม
ก็เป็นการสอนให้คนทั่วไปนอกจากชาวพุทธเนี่ย
ครับ
ได้รู้เลยว่าพระองค์ท่านเนี่ย มาถวายผ้าพระกฐินนะ
อืมอืมอืมครับ
นะครับมาการทางพุทธศาสนานะ
ครับครับ
นะครับ
ครับเพราะพระองค์ท่านก็เป็นองค์พระศาสนูปถัมภกในทุกศาสนาอยู่แล้วด้วย
เนี่ย ใช่ ใช่บทเห่เรือในแต่ละวาระปีบ่งบอกอะไรหลายอย่าง
ครับ
ฝากเรื่องของการเสียงเฮ
ครับ
ที่บรรยาย
อ๋อครับในทุกครั้งที่ได้มีโอกาส ชมพระราชพิธีเสด็จทางชลมารคเนี่ยทั้งคุ้งน้ำทั้งแม่น้ำเจ้าพระยานี่จะเงียบสนิทเลย
เป็นเป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการปฏิบัติในการจัดขบวนพยุหยาตรา
ครับ
เป็นข้อปฏิบัติของทุกคนที่อยู่ในเรือคือทุกคนเมื่อลงเรือแล้วทุกคนต้องเงียบ
อืม
พี่บูลสังเกตครับพี่บูลสังเกตไหมครับจะไม่ได้ยินเสียงใครที่พูดอะไรเลย
ครับ
เขาจะได้ยินเสียงอย่างเดียวก็คือเสียงการขับเฮ
ครับ
อืม
จังหวะพาย
ครับ
นี่คือหน้าที่เขาเท่านั้น
อืม
ในเรือเนี่ยจะมีหน้าที่ในการบังคับเรือเขาจะไม่ใช้เสียงคำบอกคำสั่งเลยครับ
ครับ
เขาจะใช้สัญญาณมือส่งไปยังผู้ที่รับสัญญาณ
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ส่งต่อมาที่
ครับ
ส่งต่อที่กำลังพลฝีพายเพราะฉะนั้น
ครับ
จะสังเกตว่าในเรือลำหนึ่งเนี่ยจะมีคนส่วนใหญ่เนี่ยหันหน้าไปทางหัวเรือ
อืม
อืม
แต่จะมีคนหนึ่งหันหลังให้กับ
ครับ
ครับ
เรือ
อ่า
คนที่หันหลังให้กับเรือนั่นแหละครับเขาจะเป็นคนรับสัญญาณจากในเรือ
ครับ อ๋อครับ
ส่งไปให้กับกำลังพลฝีพาย
อืม
ครับครับ
แล้วทุกคนก็จะอยู่ในการสงบว่าเขาจะปฏิบัติในการบังคับนำเรือ
อืม อ่ะ
ไปในตำแหน่งริ้วเรือเนี่ย
ครับ
ด้วยสัญญาณเหล่านี้
คอยรับสัญญาณมือเหมือนสะท้อนกระจก
ครับ
ใช่
นะฮะจากด้านหน้ามาปุ๊บด้านหลังปั๊บกลับมาฝีพายจ้อง
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมอันเนี้ยคือความ
โอ้โห
ละเอียด
ครับ
ความวิจิตร
ครับ
งดงาม
อืม
ที่ผ่านการฝึกฝนแล้วก็ต้องผ่านการรักษามาตั้งแต่สมัยอดีต
อืม
ครับ
ครับ
นะครับ
ไวย รา ล้อมรวม ชาติสืบสาน สมัย ขอ จง ทรง พระ เกษม ปลื้มปริม
อีกท่านหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะครับท่านพันจ่าเอก ภูลศักดิ์กลิ่นบัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณแบงค์นะครับคุณแบงค์เป็นอีกหนึ่งท่านที่
สวัสดีครับ ครับ
มีโอกาสได้เป็นฝีพายเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ในปีนี้เป็นอีกหนึ่งในสามท่านที่รอการคัดเลือกที่เรียกว่าเป็นพนักงานเห่
อืม ครับ
เมื่อสักครู่ที่มีการฝึกซ้อมได้ยินเสียง คุณคุณศักดิ์
ครับ
นะครับผม
ครับ
ประชาชี สามัค คีอยู่มั่นคง
สี่ปีที่ผ่านมาตอนนั้นนี่มีกระบวนการคัดเลือกยังไงครับพี่แบงค์ครับ
ครับ ทุกครั้งเนี่ยจะมีการประกาศมาว่ารับสมัครกำลังพลฝีพายนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ สมัครเข้ามานะครับเราเต็มใจเข้ามานะ
ครับ
ครับ
ครับ เพื่อที่จะทำงานในส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการถวายแด่พระองค์ท่านนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
เป็นการ เป็นเกียรติกับวงศ์ตระกูลของเรานะครับ
ครับ
ครับ
ที่ได้มามีส่วนร่วมในการพายเรือในครั้งนี้ครับ
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ คุณแบงค์เองนะเปลี่ยนหน้าที่
ครับใช่ครับ
นะครับ มีโอกาสได้มาเป็นหนึ่งในสามผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกเป็นเรียกว่าพนักงานเหตุถูกไหมครับ
ถูกถูกถูกต้องครับ
ครับผมเป็นมายังไงครับ
หนึ่งเลยคือผม มีใจรัก
ครับ
ครับ ชอบในเรื่องของการร้องเพลงลูกทุ่ง
ครับ
นี่
นะครับ
สุดยอด
ชอบ
โอ้
เรื่องของการขับร้อง
ครับ
ครับ
นะครับเรื่องของการร้องเพลงลูกทุ่งประมาณนี้ครับ
ครับ คุณแบงค์ก็เลยมาสมัคร
ครับ
ก็เลยเข้าสมัครแล้วอ่า
เป็นพนักงานเหตุ
ครับ
ครับพายเรือไปทุกคนจะต้องร้องในใจได้
ครับ
ต้องร้องในใจ
อืม อืม
จับจังหวะในการการร้องนะครับ ว่าจังหวะนี้เราต้องออกพาย จังหวะนี้เราต้องหยุดนะครับ
ฮะ
แล้วฝีพายเนี่ย ก็จะต้อง รับร้องให้ถูกต้องตามจังหวะนะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อมีการจัดขบวนในครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ครูฝึกเขาก็เห็นแววว่า ผมเนี่ยสามารถ ไปสอนได้ สอนเป็นสอนฝีพายให้พายเรือได้
ครับ
อืม
แล้วก็ในการสอนเนี่ยครูฝึกก็ต้อง เห่ได้
ครับ
ต้องเห่ได้
อืม
ทีนี้ผมก็เริ่มฝึกเรื่อยมานะครับ
อืม
ฝึกการเห่เรื่อยมานะครับ โดยมีครู ที่เป็น ศิษย์ประสานวิชาให้นะครับ
ครับ
อืม อืมอืม
ก็เลย ฝึกตนเองจนตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้ครับ
พบ ความรู้สึกของคุณแบงค์ที่เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาแล้วก็สืบสาน
ครับ
อยากบอกความรู้สึกนี้กับคุณผู้ชมไทยนิยมหน่อยครับ
ในความรู้สึกของผมนะครับ ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้มาทำหน้าที่เป็นหนึ่งในสามของพนักงานเอกของกองทัพเรือนะครับ ที่จะถูกคัดเลือกให้ปฏิบัติงานในครั้งนี้ครับ ก็ เชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ มาร่วมชม ร่วมชมบารมีนะครับ ความสวยงามของขบวนเรืออันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของ ชาติไทยเราให้อยู่คู่กับชาติไทยเรา นานเท่านานนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณแบงค์ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มากๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ภูมิใจครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีการครับก็เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กครับ ก็วันหนึ่งได้มาพายก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ
ภูมิใจครับ ก็มีความตั้งใจ ตั้งมั่นขยันฝึกฝน อดทนไม่ว่ากลางแดดกลางฝน เราก็ซ้อมกันหนัก ดังที่หกโก้
จะทำให้เต็มที่สุดครับเพราะว่า เป็นการรักษาราชประเพณีที่มีมาแต่ยาวนานด้วยครับ
รู้สึกภาคภูมิใจเป็นเกียรติต่อวงตระกูลครับ
ก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นฝีพายมาก่อน
เดแฮร์แชมพู
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาในรายการไทยนิยมวันนี้ครับผมอยู่กับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับท่านผู้อำนวยการเฉลิมรัตน์ติ่งอ่วมนะครับสวัสดีครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของโรงเรียนสตรีวัดระฆังที่มีโอกาสได้ทำงาน เกี่ยวกับเรื่องของพวงมาลัยที่คล้องเรือพระที่นั่งครับ
ในตอนนั้นเนี่ยท่านผู้บัญชาการกองเรือเล็กบุตรสาวของท่านเนี่ยเป็น นักเรียนเก่าโรงเรียนสตรีวัดระฆังอ่าพอดีคุณพ่อบอกว่าเออโรงเรียนสตรีวัดระฆังเนี่ยมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องงานใบตองเกี่ยวกับเรื่องงานพวงมาลัยนะครับแล้วประกอบกับมีพระราชพิธีสำคัญ อ่าก็เลยโรงเรียนก็เลยได้โอกาสในครั้งนั้นที่เราจะได้ทำพวงมาลัยที่จะคล้องคอเรือพระที่นั่งนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยมีเพียงแค่สามลำนะครับราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทางกองทัพเรือเนี่ยมีเรือพระที่นั่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งลำก็คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า
ครับ
ทางโรงเรียนก็เลยมีโอกาสที่จะได้ทำพวงมาลัยคล้องคอเรือเพิ่มอีกจากเดิมสามก็เป็นสี่พวง
ประสบการณ์ของครูถาในการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการร้อยมาลัยนะครับหรือการทำพวงมาลัยนะครับไม่ทราบว่า ในปีนี้ได้ใช้วัสดุอย่างไรในการทำพวงมาลัยคล้องเรือพระที่นั่งครับ
ส่วนใหญ่วัสดุที่เราใช้ก็จะเป็นเลียนแบบธรรมชาติก็คืออย่างดอกรักหรือถ้าเป็นตัวที่เป็นส่วนประกอบของตัว อุบะเราก็จะดัดแปลงมาจากตัวริบบิ้น มามัดเป็นดอกข่าเพื่อทำเป็นตัว ตัวอุบะของพวงมาลัยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นดอกไม้ตกแต่งทัดหูเราก็จะใช้ริบบิ้นมาเย็บทำเป็นคล้ายๆตัวดอกไม้แล้วก็เลียนแบบสีที่ใช้เราก็ดูที่ความ เขาเรียกว่า สมจริง ให้ให้สวยงามที่สุดแล้วก็ใกล้เคียงกับตัวดอกไม้จริงที่สุดค่ะ
ครับน้องฝ้ายนะครับไม่ทราบว่าน้องฝ้ายรับหน้าที่อย่างไรแล้วก็แบ่งแบ่งยังไงครับน้องฝ้ายเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือเราจะแบ่งเป็นตัวดอกข่าตัวดอกรักแล้วก็ตัวทัดหูค่ะ
อืมครับผมเพื่อความสวยงามวิจิตรและความสมบูรณ์แบบที่สุดอย่างที่ท่านผอบอกขอบพระคุณมากๆครับท่านผอครับขอบคุณมากครับคุณขาและน้องฝ้ายด้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับตัวแทนของนายท้ายและฝีพายของเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำนะครับแต่เริ่มเรือพระที่นั่งจะมีนายท้ายลำละสองท่านนะครับ แต่ว่ามีฝีพายไม่เท่ากันนะครับในแต่ละเรือมีฝีพายต่างกันอย่างไรบ้างครับ
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จะมีห้าสิบฝีพายเรือนารายณ์ทรงสมบัติรัชกาลที่เก้าจะมีห้าสิบฝีพาย
ครับ
ส่วนเรืออเนกเจ้าประชงจะมีหกสิบเอ็ดฝีพาย
ครับ
เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชจะมีห้าสิบสี่ฝีพายครับ
บุคลากรมีความสนใจที่จะสมัครเข้ามาแบบไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็ทุกคนก็ มีความสนใจอยากจะมา รับใช้ถวายงานในหลวงครับก็จะสมัครกันมาเยอะครับอยู่ที่หน่วยต่างๆคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมร่างกายแข็งแรงบุคลิกลักษณะได้ครับ
เป็นรุ่นพี่ก่อนรุ่นพี่ที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วเป็นฝีพายมาแล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยครับว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อันดับแรกก็รู้สึกภูมิใจครับ เป็นเกียรติประวัติของ ผมในครั้งหนึ่งที่ได้มาปฏิบัติงานแบบนี้ได้มีโอกาสมาแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับตั้งใจ
เล่าความรู้สึกให้เราฟังหน่อยว่าเมื่อได้รับการคัดเลือกหลังจากที่เราได้ ยกมืออาสาสมัครไปด้วยความสมัครใจเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับรู้สึกภาคภูมิใจเป็นเกียรติต่อวงตระกูลครับ
อันดับแรกเลยคือรู้สึกภูมิใจนะครับและเป็นเกียรติก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นฝีพายมาก่อนมาวันหนึ่งตัวเองได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ครับก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับ
สำหรับน้องๆที่มีโอกาสได้ปฏิบัติภารกิจเป็นปีแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับทำจะทำให้เต็มที่สุดครับเพราะว่า เป็นการรักษาราชประเพณีที่มีมาแต่ยาวนานด้วยครับ
อยากถามท่านอื่นที่เป็นปีแรกคิดว่าความยากลำบากหรือว่าอุปสรรคต่างๆสำหรับตัวเราเอง มีตรงไหนบ้างไหมครับ
อุปสรรคน่าจะเป็นเรื่องพละกำลังครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นเป็นน้องใหม่นะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ช่ำชองทางเรื่องเรื่องด้านพายเรือครับ
ครับ
ต้องพัฒนาเรื่อยๆครับ
เป็นยังไงบ้างเรามีเทคนิคส่วนตัวยังไงบ้างในการที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายจากความเหน็ดเหนื่อยตรงนี้ ในการฝึกทุกวัน
ผมสำหรับผมนะครับ ก็มันจะมีเวลาพักผ่อนให้อยู่แล้วครับ เราก็พักผ่อนให้เต็มที่กับเวลาแค่ไม่กี่นาทีครับ
ฝากอะไรกับผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ในขณะนี้หน่อยครับรบกวนนายท้ายทั้งสองท่านครับเชิญครับเชิญพี่ก่อนครับ
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านเลยนะครับส่งกำลังใจให้กับทหารเรือกองทัพเรือของเรานะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกกับผมเป็นที่เป็นฝีพายร่วมขบวนพยุหยาตราชลมารคครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เหน็ดเหนื่อยกับภารกิจที่สำคัญในครั้งนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันที่เรามาทำการบันทึกเทปที่กรมอู่ทหารเรือแห่งนี้โดยส่วนตัวผมนะครับคุณจิ๊บผมมีความรู้สึกขนลุกหลายครั้ง
ครับ อืม
ผมมีความรู้สึกปลื้มปิติผมเห็นความรักความสมัครสมานสามัคคีของฝีพายและผู้ร่วมงานทุกๆท่านรวมถึงเห็นความตั้งใจ
ครับ
มุมานะพยายามโดยเฉพาะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้รับความรู้จากพี่ไพฑูรย์
ยังมีกิจกรรมในวันพรุ่งนี้อีกนะครับคือวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า กองทัพเรือยังจัดให้มีนิทรรศการแสดงถึงพระราชกรณียกิจนะครับ สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเกี่ยวกับเรื่องของเรือพระราชพิธีให้กับพวกเรานะครับพระสกนิกรชาวไทยหลังจากนั้นก็จะมีการแสดงจะมีการกิจกรรมเฮเรือเฉลิมพระเกียรติอีกสองรอบคือในรอบของ
ครับ ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาและก็
อืม
ยี่สิบนาฬิกา
ครับ
ครับ
ครับสองวัน
โดยเฉพาะในรอบ ยี่สิบนาฬิกามีการแสดงแสงสีด้วย
ใช่ครับ
ครับ
งดงามมากๆนะครับ
ใช่ครับ ฝั่ง ถ้าท่านใดอยากจะดูอย่างใกล้ชิด
ครับ
เชิญที่ท่าราชวรดิต
ครับ
นะครับที่พระที่นั่งราชกิจวินิจฉัยได้เลยนะครับ
ครับ
ที่นั่นเนี่ยก็จะมีจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่
ครับ
จะมีการนำภาพขึ้นจอมีระบบสีแสงเสียงอันนี้เราจะเห็นภาพอย่างชัดเจนแ
ครับ
ครับ
ต่ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะอยู่ไกลๆโดยมี background ข้างหลังเนี่ยเป็นพระบรมมหาราชวังที่สวยงาม
ครับ
แล้วก็มีการประดับไฟท่านก็มาชมได้ที่ฝั่งธนกองทัพเรือเปิดพื้นที่ที่อาคารราชวนิสภา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็หอประชุมกองทัพเรือด้านข้างก็เป็นวัดโรงเรียนสตรีวัดระฆังวัดระฆังสามารถชมได้ด้วยนะ
ครับ อืม
อันนี้เป็นช่วงแรก
ครับ
อืม
หลังจากนั้นแล้วครับกองทัพเรือเนี่ยก็จะเริ่มดำเนินการฝึกซ้อมจัดขบวนเรือพระราชพิธีทั้งห้าสิบสองลำเป็นการซ้อมย่อยสิบครั้ง
ครับ ครับ
ซ้อมใหญ่สองครั้งแล้วก็ซ้อมเก็บรายละเอียดหนึ่งครั้งแล้วก็วันพระราชพิธีโดยการซ้อมย่อยครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคม
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ทุกๆวันพฤหัสของเดือนนี้
ครับ
ครับก็จะเป็นการซ้อมย่อย
ครับขณะวันนี้เป็นเพียงวันซ้อมลงน้ำวันแรกเท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับ
นั่งดูนี่โอ้โหรู้สึกว่าพอเราตั้งตาจดจ่อรอวันจริงที่จะเกิดขึ้น
จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่ชาวโลกจะได้เห็นภาพที่บันทึกไว้ในความทรงจำเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของ
ครับ
ประชาชนชาวไทยนะ
ครับ
ที่พร้อมใจกันใส่สวมใส่เสื้อสีเหลือง
ครับ
ตราสัญลักษณ์
ครับ
นะครับแล้วก็เฝ้า ชม สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงตั้งแต่ท่าวาสุกรีจนถึงวัดอรุณนะครับ
ครับ อืม
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราพี่น้องชาวทหารเรือที่จัดเพื่อถวายงานครั้งนี้
คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วอยากจะเข้ามามีโอกาสได้ชมการฝึกซ้อม
ครับ
สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกองทัพเรือ
ครับ
ดูว่ามีวันไหนแบบไหนอย่างไรได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
ครับ
จะไปดูในเว็บไซต์ของกองทัพเรือนะครับหรือหากท่านเนี่ยจะเดินทางมาด้วยตนเอง
ครับ ครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยท่านโอเพ่นเปิดรับ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่จัดเตรียมรับรองมีสถานที่ให้นั่ง
ครับ
มีน้ำให้ดื่มบริการ
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็สามารถที่จะชมการฝึกซ้อมกำลังพลฝีพายเรือพระที่นั่งอย่างใกล้ชิด
ครับ
นะครับได้ในทุกบ่ายในทุกบ่ายของวันราชการ
อืม ครับ ครับที่
นะครับที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือ
ครับ
นะที่นี้ครับ
และถือว่าเป็นยุคสมัยแรกด้วยที่กองทัพเรือได้เปิดให้ประชาชนได้เข้ามาชมกันได้อย่างไม่จำกัดเลย
เป็นครั้งแรกจริงๆเป็นครั้งแรกจริงๆ
และอย่างใกล้ชิด
สุดยอด
ครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่บุญครับ
ท่านพลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญสิทธิ์นะครับ
และสำหรับวันนี้นะครับรายการไทยนิยมของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมติดตามชมรายการไทยนิยมพบกับคุณอาร์มพบกับผมได้กับเรื่องราวดีๆที่คงความภาคภูมิใจของความเป็นไทยกันไว้อย่างนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ครับผมพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้ผมท่านพลเอกไพฑูรย์ปัญญสิทธิ์และคุณจิ๊บลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ